สวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรพญาแลฟาร์มทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันเดียวกับที่ผมอัดคลิปก่อนหน้าไปนะครับ ตอนเช้านั่นจะอยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็จะ พอดีผมออกมานอกบ้านนะครับ พอดีมาตลาดมาขายเห็ดมาส่งเห็ดนะครับ ทีนี้ก็เลย อ่ะมีเวลาว่างนิดนึงนะครับ ก็ จอด รถนะ แล้วก็ รอทีมงานขายกลับมา ทีนี้เราก็จะ มาอัดคลิปพูดคุยเรื่องของการใช้เปลือกดินในฤดูฝนในการเพาะเห็ดตามที่สัญญาไว้นะครับ ช่วงนี้มันจะหาเวลาว่างในการอัดคลิปมาแนะนำมือใหม่ แล้วก็หลายๆคนที่กำลังคลำทางยังไม่ถูกนะครับ ก็จะ มาช่วยคลำทางนำทางให้นะครับ เป็นไกด์ไลน์ให้ ถึงจะ อาจจะไม่ได้บอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือบางอย่างมันอาจจะตกหล่นไปบ้าง ก็ต้องขออภัยนะแต่ถ้าใคร นำไปใช้นะครับ หรือลองพิจารณาแล้วก็ทำตามผมดูใครได้ผลอย่างไรก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ทีนี้นะครับหลายพื้นที่สำหรับ เปลือกดินในฤดูฝนนะครับ มันก็จะมี อย่างหลักๆก็คือผมจะบอกก่อนเลยว่าให้ดูวัสดุเพาะเป็นหลักนะครับ อันดับแรกฤดูฝนปัจจัยคือฝนตกบ่อยนะ มันในฤดูฝนก็จะมีเปลือกอ่ามีดินที่ติดกับหัวมันค่อนข้างเยอะเศษเนื้อมันเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นมันดินเหนียวเนี่ย อ่ะมันก็จะ มีผลในเรื่องของดินเหนียวมันจะหนักนะครับทำให้ อ่าเกิดความหนักบนชั้นเพาะเวลานำมาเพาะนะครับ ส่วนดินทรายเนี่ยมันจะมี อ่ามาถึงมันจะทรายไม่เยอะนะครับ แต่ว่าปัญหาหนึ่งของทรายก็คือว่าอ่าเปลือกมันมันจะเย็นและชืดไวนะสำหรับฤดูฝนที่มีสภาพแวดล้อมที่ฝนตกบ่อยนะครับ ฝนตกบ่อย ฝนตกนาน ฝนตกยืดเยื้อ แต่ถ้าสำหรับฝนตกที่แบบว่าหนึ่งวันอ่า หนึ่งวันหรือตกเช้าบ่ายแดดออกอย่างนี้ไม่ค่อยมีปัญหากับเห็ดนะครับอ่าถ้าจะมีปัญหาก็คือดึงยาวเลยประมาณ สองวัน สามวันติดพักวันหนึ่งตกต่อเงี้ยแบบเนี้ยวัสดุเพาะที่เป็นเปลือกดินจะค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าดินจะอุ้มความเย็นและความชื้นไว้ได้ดีได้ไวนะครับทำให้เปลือกมันที่อยู่ในกากดินของเราอ่ะ มันเกิดสภาวะความเย็นตัวอย่างรวดเร็วหรือเย็นกว่าเวลา ปกตินะครับ แล้วทีนี้อีกหน้าฝนนะครับ มันก็เลย จะมีอีกปัญหาหนึ่งนั่นก็คือว่า เปลือกดินในฤดูนี้มันจะเป็นเปลือกดินที่ ค้างลานนะครับพอค้างลานนานๆเนี่ยเพราะว่าเขาปิดโรงแป้งใช่ไหมครับมันก็จะไม่มีเปลือกดินใหม่ เพราะฉะนั้นนะมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของอ่าเป็นเปลือกมันเก่าอาจจะเก่ามาก หรือเก่าในระยะกลาง แต่พอมาเพาะเห็ดแล้วเกิดสภาวะอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยหรือฝนตกชุกบ่อยๆ ก็ทำให้เห็ด ที่ออกมานั้นไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราคาดว่าน่าจะได้ หรือทำไปแล้วมันไม่คุ้มเหนื่อยนั่นเองแหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะสำหรับใครที่ใช้เปลือกดินในฤดูฝนเนี่ยพยายาม control ดีๆนะไม่มีใครเก่งในการเพาะเห็ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเห็ดฟางนะเพราะว่าส่วนมากจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศนะถึงเราจะใส่เปลือกมันหนา แต่ถ้าอากาศไม่เป็นใจโดยเฉพาะการใช้เปลือกดินในการเพาะเห็ดเนี่ยไม่ว่าจะผสมกากแป้งด้วยหรือเปล่าก็ตามนะครับมันก็จะทำให้โอกาสที่มีความเสี่ยงที่จะไม่คุ้มทุนนะครับหรือเห็ดออกแล้วไม่ได้ตามเป้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างสูงนะครับโดยเฉพาะ ปีไหนที่ฝนตกต่อเนื่องตกปล่อยๆตกหมดวันนะเพราะว่าความชื้นในอากาศจะเยอะความเย็นที่มากับฝนจะเยอะถึงอบได้อะไรได้ ผลผลิตก็อาจจะไม่ได้นะครับหรือเชิงเชิงประมาณว่าดอกแรกเหมือนออกจะดีแต่ว่าโตโตไม่เต็มที่โตแบบไม่ได้ผลผลิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้หลายคนก็จะคิดหาวิธีแก้ปัญหาว่าทำไม เวลาเพาะเห็ดด้วยเปลือกดินแล้วบางพื้นที่ทำไมเขาได้ดีจังแต่ทำไมเวลาเราเอามาเพาะแล้วนะครับในหน้าฝนเนี่ยทำไมของเราไม่เป็นเหมือนเหมือนจังหวัดอื่นหรือใครที่อยู่ในกลุ่มการเพาะเห็ดฟางที่เขาโพสต์เลยเป็นเพราะอะไรนะครับต้องเข้าใจปัจจัยนี้ด้วยนะครับว่าเปลือกมันแต่ละพื้นที่เนี่ยมีแร่ธาตุมีอาหาร มีความแตกต่างกันของแต่ละโรงแป้งนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมและการออกแบบโรงเรือนทุกอย่างมันคือปัจจัยในการทำเห็ดทั้งหมดเลยนะครับ ถ้า อ่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นมานะครับผมจะแนะนำวิธีการไล่แก้ปัญหานะบางคนจะอาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูกส่วนมากก็จะบอกว่าเชื้อเห็ดไม่ดีใช่ไหมครับอ่าหลายคนก็จะบอกว่าเชื้อเห็ดไม่ดีเจ้านี้ออกแล้วดอกเล็กดอกบานออกดกแต่ไม่โตอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างเป็นคำตอบสุดท้ายด้วยซ้ำนะจริงๆแล้วของเหล่านี้นะครับมันต้องไล่มาตั้งแต่วัสดุเพาะของเรามันเป็นสภาพไหนนะครับวัสดุเพาะดีหรือเปล่าสภาพแวดล้อมอากาศดีหรือเปล่าหรือ อ่า หรือวัสดุเพาะหรือสภาอ่าหรือวัสดุเพาะเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับระยะเวลาที่เราจะทำเนี่ย อ่า มันยืดเกินไปหรือเปล่าจนทำให้เมื่อเวลาเห็ดจะติดดอกเนี่ยคือวัสดุเพาะเราเสื่อมไปก่อนแล้วนั่นเองนะหรือแบบว่าก็อีกกรณีหนึ่งคือขั้นตอนที่เราทำเราทำซ้ำๆเหมือนเดิมตลอดปีแต่ว่าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการให้เข้ากับฤดูกาลนะครับทีนี้นี่แหละคือหัวใจปัจจัยที่ผมจะมาพูดในในวันนี้ก็คือเรื่องการใช้เปลือกดินในฤดูฝนนั่นเองนะทีนี้มาเข้าใจหัวข้อแล้วก็มาฟังกันเลยนะครับการที่จะนำเปลือกดินนะครับเปลือกดินมาเพาะเห็ดในฤดูฝนเนี่ยหนึ่งเปลือกดินเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความชื้นสูงครับเมื่อเราทำการ หมักเสร็จนะครับ ส่วนมากมันก็ไม่ได้หมักหรอกก็คือถ้าเป็นผมนะผมจะเอาขึ้นชั้นเพาะเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าเปลือกดินเปลือกมันเนี่ยมัน มีความชื้นที่พอเหมาะอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ผมจะ อัดชั้นเพาะนะครับ ตบแน่นๆแล้วอัดชั้นเพาะขึ้นชั้นเพาะเลยนะ ความหนาก็ไม่ต้องไปหมาหนามากมายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการใส่เปลือกมันหนาจนล้นจริงๆมันก็จะทำให้ชั้นเพาะมีปัญหาอาจจะหักอาจจะถล่มอาจจะเกิดปัญหาเรื่องอ่าราสะสมหรือการนึ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เอาเอาแค่พอเหมาะก็พอนะครับ ถ้า อ่าถ้ามันไม่ได้จริงๆก็คือมันไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันได้ก็คือมันก็ได้นั่นแหละเห็ดนะครับ ใส่ทุกอย่างให้มันเหมาะสม ทีนี้นะครับพอเราเราได้เปลือกมันมาแล้วเนี่ยซึ่งมันค่อนข้างเก่าจากโรงงานมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะ นำเปลือกมันตัวนี้ขึ้นชั้นเพาะตบอัดหน้าชั้นให้ให้แน่นนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะทำการ ผสม อี เอ็ม นะครับกากน้ำตาลไม่ต้องใช้ในปริมาณเยอะนะทุกคนแค่จางๆก็พอนะครับ เพราะว่ามันเกิดกระบวนการหมักและการย่อยอยู่แล้ว หรือถ้ามันสมบูรณ์จริงๆแล้วนะครับ กระบวนการหมักหรือเปลือกมันมันพร้อมจริงๆแล้วกากมันกับอ่าอ่าขออภัยนะครับไอ อี เอ็ม กับกากน้ำตาลไม่จำเป็นต้องลดเลยนะครับ เราก็แค่หว่านรำนะครับรำก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องไปใส่เยอะเดี๋ยวพวกฤดูกาลนี้เดี๋ยวเชื้อ อ่าเดี๋ยวราศัตรูเห็ด อย่างอื่นนะครับ ที่มันฟื้นได้ไวไวกว่าเห็ดนะครับ หรือ เร็วกว่าเห็ดฟางเนี่ยมันจะมาก่อน เราก็ใส่รำอ่า โรงหนึ่งห้าคูณแปด ห้าคูณเก้าก็ใส่รำสักแปดกิโลก็พอก็โรยแต่งหน้าไปนะครับ ใครมีขี้วัวก็หว่านขี้วัวไปก็รดน้ำเปียกสักหน่อยไม่ต้องเปียกไม่ต้องเปียกจนแฉะนะครับ คือเอาให้เปียกเฉพาะรำกับ ขี้วัว หรือใครจะใช้สูตรผมก็ได้คือไม่ใส่อะไรเลย ก็คือใช้เปลือกมันเพียวๆเลยนะครับ แล้วก็เปลือกมันมันมีความชื้นอยู่สักหน่อยนะครับ ตบแล้วมันมีความชื้นความอะไรพอหมาดๆก็ไม่ต้องรดน้ำครับ ก็ปิดโรงเรือนแบบไว้แบบนั้นสักประมาณ สองวันถึงสามวันแล้วแต่สภาพวัสดุเพาะนะครับ หลังจากปิดโรงเรือนไว้ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการอบไอน้ำนะครับ อบไอน้ำก็ยื่นท่อเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำอีก ไม่ต้องไปรดน้ำชั้นเพาะอีกนะ เดี๋ยวความชื้นมันจะเกินนะครับ เพราะว่าเปลือกดินเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพตามระยะเวลาอยู่แล้วนะครับ กว่าเห็ดจะออกหรืออะไรจะออกเนี่ย เดี๋ยวชั้นเพาะมันจะเสื่อมซะก่อนนะครับ วัสดุเพาะมันจะเสื่อมซะก่อน หลังจากอ่า อ่าหลังจากอ่าอบนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็วันต่อไปก็มาเปิดโรงเรือนหว่านเชื้อตามปกติพอหว่านเชื้อเสร็จนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการรดน้ำแบบชั้นแบบหยดใต้ชั้นนะครับ ให้ใช้วิธีการสเปรย์ให้เชื้อแค่พอติดหน้าชั้นพอแค่นั้นก็พอนะครับ แล้วก็เลี้ยงเส้นใยไปอีกประมาณ สี่วันนะครับ เพราะอะไร เพราะอากาศมันเย็นนะ เลี้ยงสามวันเส้นใยมันอาจจะเดินสะสมอาหารไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรเลี้ยงเส้นใยประมาณ สี่วันถึงห้าวัน การใช้เชื้อให้ใช้เชื้อเพิ่มจากปกติอีกชั้นละหนึ่งก้อนนะครับ สมมุติว่าโรงเรือน ห้าคูณแปด ห้าคูณเก้า เคยใช้โรงเรือนละสามสิบก้อนนะครับ ก็เพิ่มเป็นสามสิบหกนะ หรือถ้าใครเคยใช้ สามสิบหก ก็เพิ่มไปอีก หก ก้อนสำหรับใครที่มีถาดเพาะแบบ สอง แถวแถวละสาม สามชั้นนะครับ ก็ลองใช้ดู ก็พูดง่ายๆก็คือเพิ่มถาดละ หนึ่ง ก้อนนะสำหรับโรงเรือน ห้าคูณแปด ห้าคูณเก้า นะครับ ชั้นเพาะกว้างประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ ยาว เจ็ด เมตร แปด เมตร ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ประมาณนั้น หลังจากนั้นก็เราก็จะมาทำการหลังจากบ่มเส้นใยไปสักประมาณ สี่ถึงห้า วัน เราก็มาทำการตัดใย ทีนี้พอตัดใยเราก็ต้องมาดูว่าความชื้นในชั้นเพาะของเราเนี่ยมันมีมากหรือน้อยนะ ถ้าชั้นเพาะอ่ามันมีความชื้นค่อนข้างน้อยนะ เราก็ทำการรดน้ำเติมเข้าไปได้ แต่ว่าถ้ามันมีความชื้นมากเนี่ยเส้นใยเห็ดมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ถ้าเราถ้าความชื้นมันมาก มันจะไม่ค่อยเห็นการเดินใยที่หลายคนบอกว่าทำไมทำไมจะตัดใยทำไมใยเส้นใยเห็ดไม่มีเลยนะ นั่นมันก็เกิดมาจากความชื้นบนชั้นเพาะของเราที่มันมีมากเกินไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าใครเปิดมาแล้วไม่มีเส้นใยก็คือเปิดระบายอากาศโรงเรือนตามปกติ ไม่ต้องไปรดน้ำเพิ่มเติมใดๆ แต่ถ้าใครเปิดมาแล้วมีเส้นใยถักทอสวยงาม เดินดีเดินฟูดีก็ให้รดน้ำตัดใยตามความเหมาะสมนะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไป แต่ว่าอย่ารดจนชั้นเปียกนะ เพราะว่าเมื่อหลังจากตัดใยไปนะครับ เดี๋ยวความชื้นของชั้นเพาะที่มันอยู่ข้างในมันจะค่อยฟื้นขึ้นมานะครับ แล้วมันจะค่อยๆเสื่อมไปตามสภาพการนะครับ พร้อมกับเห็ดออกไปเรื่อยๆ ถ้าเราไปเติมน้ำจนล้นนะครับ เห็ดเรามันจะได้ไม่เต็มสเปคที่เราต้องการนะครับ หรือมันจะได้ผลผลิตไม่น่าที่จะเป็นไปอย่างที่สมควรจะได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าฝนเน้นนะครับ เรื่องการให้น้ำแต่ละขั้นตอนหรือการดูแลเรื่องน้ำในการ รดน้ำก่อนอบก่อนนึ่งนะครับ หรือเรื่องของการให้น้ำตัดใยหรือการดูแลหลังจากการตัดใยนะครับ แล้วก็ทำไมถึงไม่ให้รดน้ำเปลือกมันเปลือกดินที่ก่อนที่จะอบจะนึ่งนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่สร้างความชื้นในฤดูฝนเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือความชื้นในอากาศที่มีสูง อย่างที่สองก็คือไอน้ำที่เราใช้นึ่งใช้อบมันก็จะไปแทรกชั้นเพาะ ซึ่งเพิ่มความชื้นให้กับชั้นเพาะไปอีกแล้ว ถ้าเราไปรดน้ำเพิ่มอีกมันจะกลายเป็นความชื้นเกิน วัสดุเพาะก็จะชื้นเกินนะครับจำไว้ข้อหนึ่งนะครับจำไว้อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเห็ดฟางชอบติดเม็ดในวัสดุเพาะที่หมาดนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตไม่ใช่วัสดุเพาะที่เปียกนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครฟังแล้วไม่เข้าใจลองย้อนกลับไปฟังดีๆอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วนำไปปฏิบัติดูนะครับ แล้วมาแชร์ประสบการณ์ด้านล่างดูนะครับว่าการที่เราทำแบบนี้นะครับ ตามคำแนะนำของผมเนี่ยได้ผลมากน้อยสักเท่าไหร่นะครับ และได้ผลผลิตดีกว่าจากที่เราเคยทำหรือเปล่านะครับ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์ใต้โพสต์ไว้ เดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิป แล้วก็มาอธิบายให้ฟังนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ